กินข้าวอ่ะพี่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเซกิสาวบึงกาฬนะจ๊ะ มื้อนี้สิมาสอนแต่งหน้าให้ผู้เหลียวนะจ๊ะ ให้ผู้ชายเหลียวเบิ่งหั้นนะ เว้าง่ายๆ ผู้ชายเห็นผู้ชายต้องหันนะ ไปชมกันเลยจ้า เดี๋ยว เขียนคิ้วก่อนเนาะ คือเก่า เขียนคิ้วคือเก่า มันบ่เนียนให้มันรู้ไป สอนเขียนคิ้วคือเก่าเนาะ บ่มีผู้สนับสนุนเด้อ 10 บาท เขียนได้ละ มันบ่เนียนให้มันรู้ไป เอาแบบน้องคิมบ่ โอ๊ย มันบ่เห็น เดี๋ยวเขียนแล้วสิให้เบิ่ง เสร็จแล้วค่ะ <laughs> แล้วละเด้อ เอาเบิ่ง ผู้ชายบ่เหลียวให้มันรู้ไป เป็นไง โอ๊ย อยากหัวเจ้าของ โอ๊ย มีไปเบิด กี้ ฉันสอนแต่งหน้าเธอแล้วเด้อกี้ เธอต้องเบิ่งฉันเด้ <laughs> เด้อ มื้อหลังอยากเบิ่งอิหยังขอมาได้เด้อ เอ้า คือ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดหัวใจรัวๆ นะจ๊ะ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของข้อยเนาะ เบิ่ง คลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ